ผมเตือนมันทีแรกแล้วกรุงเทพเนี่ยจะไม่พ้นสภาวะน้ำท่วมแน่นอนนะฮะจะท่วมมากท่วมน้อยเท่านั้นเอง
และนอกจากการบริหารจัดการน้ำที่รัฐบาลควรเร่งดำเนินการแล้ว เขายังมองว่าควรเร่งฟื้นความเชื่อมั่นให้กลับมาโดยเร็วที่สุด
วิกฤตทางภัยธรรมชาติเนี่ย รัฐบาลก็ไม่กล้าตัดสินใจว่าจะเชื่อใครจะดำเนินการไปทางไหนฟังนะนักวิชาการกลุ่มหนึ่งก็ว่าอย่างนี้บอกไม่ท่วม ผันน้ำได้ผันน้ำทางทิศตะวันออกทางทิศตะวันตกพอเชื่อใครไม่ได้ก็ออกมาประกาศอยู่เรื่อย ปกป้องได้ในพื้นที่นี้พื้นที่นี้ไม่ท่วมแน่และพอท่วมขึ้นมาเนี่ย ราษฎรหรือผล ผู้ที่รับผลกระทบจากภัยพิบัติเนี่ยก็เกิดความขาดความเชื่อถือแล้วแล้วก็หน่วยงานที่มีการบริหารน้ำที่ไหลลงมาเนี่ยเป็นขั้นตอนต่างๆเนี่ย เราไม่ได้ทำมาแต่ต้นแล้วนะฮะ การบริหารน้ำของเราไม่เป็นรูปธรรมมาแต่ต้นแล้วเพราะฉะนั้นความเสียหายมันก็เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ
แม้นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังจะมีเวลาเตรียมรับมือสถานการณ์น้ำมากกว่าแห่งอื่นๆและยังมีบทเรียนจากนิคมอุตสาหกรรมทั้งเจ็ดแห่งที่เสียหายจากน้ำท่วมแต่ประธานกรรมการมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติค่ะก็ยังเชื่อว่านิคมแห่งนี้ยังเป็นจุดเสี่ยงเพราะมีความขัดแย้งกับชุมชนรอบข้าง
ที่ลาดกระบังนี่นะฮะ โอกาสที่จะมีสิทธิ์มีมากเพราะว่า ความขัดแย้งระหว่างราษฎรที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับน้ำท่วมขัง กับความขัดแย้งของราษฎรที่อยู่ในพื้นที่รอบๆนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังเนี่ย ยังมีความขัดแย้งสูง
นอกจากอุทกภัยครั้งใหญ่ที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่แล้วนะคะนายสมิทธ ธรรมสโรจน์ยังเปิดเผยว่าจากการรวบรวมข้อมูลช่วงปลายปีนี้ประเทศไทยอาจจะต้องเจอกับภัยพิบัติอีกครั้ง
ในสิ้นปีนี้จากการคาดการณ์ขององค์การอุตุนิยมวิทยาโลก ว่าเราจะอาจจะเกิด สภาวะผลกระทบจากภัยธรรมชาติหนึ่งที่เราเรียกว่า Storm Surge หรือมีคลื่นพายุซัดฝั่งนะครับในภาคใต้ของเราในปลายเดือนพฤศจิกาหรือต้นเดือนธันวาคมนี้โอกาสที่จะเป็นไปได้ก็มีมากอาจจะมีพายุก่อตัวขึ้นในทะเลจีนตอนใต้แถวแถว แหลมเวียดนามหรือแหลมยวนเนี่ยนะครับถ้ามีพายุก่อตัวขึ้นในบริเวณนั้นโอกาสที่ประเทศไทยจะได้รับผลกระทบ ต่อต่อคลื่นพายุซัดฝั่งในอ่าวไทยก็มีมาก
ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติเขายังมองว่ารัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรเร่งตรวจสอบระบบเตือนภัยเช่นหอเตือนภัยเนื่องจากพบว่าหอเตือนภัยหลายแห่งมีสภาพไม่พร้อมกับการใช้งานซึ่งเมื่อเกิดภัยพิบัติขึ้นนะคะก็จะสร้างความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินสุวงศ์กสุขแก้ว